สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นหนังสือเสียง The Science of Getting Rich หรือศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ผลงานของ Wallace D. Wattles สำหรับวันนี้เสนอบทที่ 15 สิ่งที่ผมได้กล่าวไว้ในบทที่แล้วนั้น สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้เป็นอย่างดี เพื่อการเป็นบุคคลที่มีความเชี่ยวชาญในอาชีพ และได้รับค่าตอบแทน เช่นเดียวกับคนที่ทำการค้าหรือทำธุรกิจในรูปแบบอื่นๆ ไม่สำคัญเลยว่าคุณจะเป็นหมอ ครู หรือพระนักบวช ถ้าคุณสามารถเพิ่มพูนชีวิตให้กับผู้อื่นได้ และทำให้เขาได้สัมผัสกับความจริง คนเหล่านั้นจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ และคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย หากหมอผู้ซึ่งยึดมั่นในวิสัยทัศน์ว่า เขาคือผู้บำบัดเยียวยาโรคที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จ และทำงานของตนได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตระหนักถึงวิสัยทัศน์ด้วยความศรัทธาและมีเป้าหมาย เหมือนกับที่ได้อธิบายไว้ในบทก่อนหน้า เขาจะเข้าไปสัมผัสแหล่งแห่งชีวิต ที่ซึ่งทำให้เขาได้รับความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจ เพราะจะมีคนไข้เข้ามาหาเขาอย่างเนืองแน่น ไม่มีใครมีโอกาสที่จะเห็นผลลัพธ์อันยอดเยี่ยม เหมือนที่ได้แนะนำไว้ในหนังสือเล่มนี้ ดีไปกว่าหมอที่รักษาคนไข้อย่างที่กล่าวมาข้างต้น ไม่สำคัญว่าเขาจะจบการศึกษามาจากที่ใด เพราะตามหลักของการรักษาคนไข้นั้น เป็นหลักการพื้นฐานทั่วไปที่ใช้เหมือนกันในทุกๆที่ และผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะคล้ายๆกัน แต่ลักษณะของมนุษย์แห่งความก้าวหน้านั้น จะเป็นลักษณะที่มีอยู่ในตัวหมอ ผู้ซึ่งยึดมั่นในมโนภาพแห่งความสำเร็จที่ชัดเจน และเชื่อในกฎแห่งความศรัทธา เป้าหมายและการกตัญญู ที่จะรักษาคนไข้ทุกคนให้หายจากโรคภัย ไม่ว่าจะรักษาด้วยวิธีใดก็ตาม ในเรื่องของศาสนานั้น โลกเรียกร้องให้พระนักบวชสอนผู้คนให้เข้าถึงความจริงของศาสตร์แห่งชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุข โดยเขานั้นจะเป็นต้นแบบที่จะเข้าถึงรายละเอียดต่างๆ ของศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย รวมไปถึงศาสตร์แห่งการดำรงอยู่ที่ดี ศาสตร์แห่งการดำรงชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และศาสตร์แห่งการมีชัยชนะแห่งความรัก และพระผู้สอนเนื้อหาต่างๆเหล่านี้จากธรรมาสน์นั้น จะไม่เคยขาดกลุ่มคนที่เข้ามารับฟัง เพราะเป็นคำสอนที่จำเป็นสำหรับโลก ซึ่งจะช่วยเพิ่มพูนชีวิตให้กับผู้คน และคนที่เข้ามารับฟังก็จะได้รับความปิติยินดี และได้รับอิสรภาพ จึงสนับสนุนคนที่นำศาสตร์แห่งความจริงเหล่านี้มาให้กับพวกเขา สิ่งที่เราต้องการในตอนนี้ก็คือการสาธิตให้เห็นถึงศาสตร์แห่งชีวิตดังกล่าว เราไม่ต้องการผู้สอนที่เพียงแต่จะบอกเราว่าควรทำอย่างไรเท่านั้น แต่เราต้องการเห็นแบบอย่างที่แสดงออกมาจากภายในตัวเขาเอง เราต้องการผู้สอนที่จะมาทำให้ตัวเขาเองร่ำรวยด้วย มีสุขภาพที่ดี มีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และเป็นที่รักของทุกคน ซึ่งจะมาสอนเราให้บรรลุถึงสิ่งเหล่านี้ และเมื่อเขาผู้นั้นมาก็จะมีผู้คนมากมาย ติดตามหนทางของเขาด้วยความภักดี เหมือนกับสัจธรรมของคนที่เป็นครูที่สามารถให้แรงบันดาลใจแก่เด็กๆ ด้วยความศรัทธาและเป้าหมาย หวังเพียงเพื่อทำให้ชีวิตของลูกศิษย์ได้พบกับความก้าวหน้า ครูเช่นนี้จะไม่มีวันตกงาน และครูคนใดที่มีความศรัทธาและเป้าหมายเช่นนี้ ก็จะสามารถสอนให้ลูกศิษย์พบกับความศรัทธาและเป้าหมายของเขาเองได้ด้วย ครูจะไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้เลย หากความศรัทธาและเป้าหมายไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของครู อะไรคือสัจธรรมของครู นักบวชและหมอ นั่นก็คือสัจธรรมเดียวกันกับทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นทนายความ ทันตแพทย์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และตัวแทนประกันภัย เมื่อความคิดจิตใจรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับการกระทำของบุคคล ผมได้อธิบายสิ่งนี้ไว้ว่า บุคคลเช่นนี้จะกระทำสิ่งที่ถูกต้องเสมอ และจะไม่ล้มเหลว ใครก็ตามที่กระทำตามวิธีการดังกล่าวอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถบรรลุถึงความมั่งคั่งร่ำรวยในที่สุด กฎแห่งการเพิ่มพูนชีวิต เป็นเสมือนหลักการทางคณิตศาสตร์ ซึ่งมีสูตรคำนวณที่แน่นอนตายตัว เป็นเหมือนกฎแห่งแรงดึงดูดของโลก ดังนั้นศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวยจึงเป็นวิทยาศาสตร์อย่างแท้จริง บุคคลที่เป็นลูกจ้าง บุคคลที่ทำงานกินเงินเดือนก็จะพบความจริงที่เหมือนกันกับคนอื่นๆ นั่นก็คือ อย่ารู้สึกว่าตัวของคุณไม่มีโอกาสที่จะร่ำรวยได้เลย เพราะคุณกำลังทำงานในที่ซึ่งมองไม่เห็นโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้า ค่าจ้างก็เป็นเงินเดือนที่น้อยนิด ในขณะที่มีค่าครองชีพสูงลิบลิ่ว นับจากนี้ไปจงสร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน ให้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และเริ่มต้นทำอย่างมีศรัทธาและเป้าหมาย ในทุกๆวันต้องทำงานทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ และทำแต่ละอย่างให้สำเร็จลุล่วงสมบูรณ์ เติมพลังแห่งความสำเร็จ และเป้าหมายที่จะมั่งคั่งร่ำรวยลงไปในทุกสิ่งที่เราทำ แต่อย่าได้ทำสิ่งนี้เพียงเพื่อหวังจะประจบนายจ้าง เพื่อที่จะได้ผลงานที่ดี และทำให้เราก้าวหน้า เพราะมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิด บุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นคนทำงานเก่ง จะเติมเต็มพื้นที่ในงานด้วยความสามารถที่ดีที่สุดของเขา และพึงพอใจในสิ่งนั้น ซึ่งจะเป็นสิ่งที่มีค่าในสายตาของนายจ้าง และนั่นไม่ใช่ประเด็นที่นายจ้างจะมาให้ความสนใจและสนับสนุนเขา แต่เป็นเพราะว่าเขามีคุณค่ามากกว่างานที่เขาทำอยู่ต่างหาก เพื่อที่จะรับรองความก้าวหน้าของคุณนั้น มันจะมีบางสิ่งที่จำเป็นมากกว่าการได้ทำงานในที่ใหญ่โต บุคคลแห่งความก้าวหน้าคือบุคคลที่มีความคิดที่ยิ่งใหญ่กว่างานที่เขาทำอยู่ มีแนวคิดที่ชัดเจนในสิ่งที่ต้องการจะเป็น รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรให้บรรลุถึงสิ่งนั้น และกำหนดตัวเองที่จะเป็นในสิ่งที่เขาต้องการได้ จงอย่าพยายามทำงานของคุณโดยหวังเพียงจะให้เจ้านายชื่นชมยินดี แต่จงทำงานด้วยความคิดที่จะพัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้า จงยึดมั่นศรัทธาและมีเป้าหมาย เติมเต็มคุณค่าก่อนการเริ่มงาน ขณะที่ทำงานอยู่ แม้กระทั่งหลังจากเลิกงานไปแล้ว จงยึดมั่นศรัทธาเป้าหมายนี้ไว้ ที่จะทำให้คนที่เข้ามาติดต่อกับเรา ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน คนงาน หรือคนอื่นๆที่คุ้นเคยกันในสังคม ได้สัมผัสถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น ซึ่งแผ่ออกมาจากตัวคุณ แล้วทุกคนจะรู้สึกถึงความก้าวหน้าและชีวิตที่เพิ่มพูนจากตัวคุณ พวกเขาจะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณ แต่ถ้างานที่ทำอยู่ไม่อาจก้าวหน้าได้ คุณก็จะมองเห็นโอกาสที่จะได้งานใหม่ทำ มีพลังอยู่อย่างหนึ่ง ซึ่งไม่เคยทำให้ผู้ที่รักความก้าวหน้า พลาดโอกาสดีๆในชีวิตของเขา หากปฏิบัติตามกฎที่แน่นอนตายตัว ไม่มีทางที่คุณจะตกที่นั่งลำบาก หรือคุณอาจจะกำลังท้อแท้สิ้นหวังกับโรงงานอุตสาหกรรมที่ทำอยู่ ถึงแม้คุณไม่อาจมั่งคั่งร่ำรวยจากการทำโรงงานถลุงเหล็กได้ แต่คุณก็อาจสามารถมั่งคั่งร่ำรวยบนพื้นที่ 10 เอเคอร์ของคุณก็ได้ หากคุณเริ่มปฏิบัติตามแนวทางที่แน่นอนตายตัว คุณก็จะออกจากภาวะที่ยุ่งเหยิงของโรงงานถลุงเหล็กนั้นได้ และก้าวไปสู่การทำฟาร์มบนที่ดินของคุณ หรืออะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำ ถ้าคนงาน 2-3 พันคนในโรงเหล็กได้ก้าวสู่แนวทางแน่นอนตายตัวเหมือนกัน ในไม่ช้ากิจการโรงเหล็กที่อยู่ในสภาพย่ำแย่ ซึ่งจะต้องให้โอกาสคนงานมากขึ้น หรือไม่ก็ออกจากงานไปเลย ไม่มีใครทำงานเพื่อความหวังอีกต่อไป เพราะความหวังที่ยังคงรักษาผู้คนไว้ได้นั้น มักเกิดจากเงื่อนไขที่สิ้นหวัง เหมือนคนที่เพิกเฉยต่อศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย หรือคนที่มีเชาเฉื่อยชาเกินกว่าจะฝึกฝน เริ่มปฏิบัติตามแนวทางของความคิดและการกระทำความศรัทธาและเป้าหมายที่จะนำคุณไปสู่โอกาสที่ดีกว่า เมื่อโอกาสเช่นนั้นเกิดขึ้นกับคุณ พลังสูงสุดที่มีอยู่ในทุกสิ่งก็จะทำงาน และนำสิ่งต่างๆมาปรากฏให้คุณเห็น ก่อนที่คุณจะลงมือทำงานเสียอีก จงอย่ารอคอยโอกาสให้คุณได้ในสิ่งที่ต้องการทั้งหมดเสียก่อน ในเมื่อโอกาสที่เป็นอยู่ในตอนนี้ก็มากพอแล้ว ที่จะทำให้คุณรู้สึกได้ถึงแรงผลักดันที่เกิดขึ้น นี่คือก้าวแรกที่จะนำเราไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่กว่า ไม่มีสิ่งใดในจักรวาลแห่งนี้ที่จะทำให้ผู้ซึ่งดำรงชีวิตอยู่เพื่อความก้าวหน้า ขาดโอกาสดีๆไป สิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่การสร้างสรรค์จักรวาล สรรพสิ่งทั้งมวลล้วนดำรงอยู่เพื่อมนุษย์ ทุกอย่างจะทำงานร่วมกันเพื่อจะให้สิ่งที่ดีกับเขา ดังนั้นพวกเขาจะบรรลุถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอย่างแน่นอน หากพวกเขาคิดและปฏิบัติบนแนวทางที่แน่นอนตายตัว มนุษย์เงินเดือนก็เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงที่ศึกษาหนังสือเล่มนี้ด้วยความสนใจและเอาใจใส่เป็นพิเศษ พร้อมทั้งลงมือปฏิบัติด้วยความเชื่อมั่น พวกเขาจะไม่มีวันก้าวไปสู่ความล้มเหลวอย่างแน่นอน เหลืออีกเพียงแค่ 2 บทเท่านั้นนะครับ เนื้อหาในเล่มก็จะจบลงแล้ว ท่านใดยังไม่กด Subscribe ก็รบกวนกดให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะทำเนื้อหาดีๆอย่างต่อเนื่อง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ